ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ เต้ก็ จะมา โชว์วิธีการ ทำความสะอาด Shotgun ตัวนี้ซื้อมานานละ นะครับ ยังไม่เคยทำความสะอาดสักที โอเค ก่อนอื่นนะครับก็จะเอา ลำกล้องออกก่อน ไม่เคยทำก็ ดูใน YouTube นี่แหละ วิธีครับการทำความสะอาดปืน โอเคครับก็เอาลำกล้องออก นะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ซื้อไอ้นี่มา เอามาทำความสะอาดลำกล้อง ดูลำกล้องครับ ไม่มีลูกปืนไม่มีอะไร นะครับเราก็ต้อง make sure ว่า ในปืน ไม่มีลูกแต่ก็ดูดูก่อนแล้วนะครับว่ามันไม่มี นะครับมันไม่มีปืน โอเค เสร็จแล้ว ก็ใช้น้ำยาตัวนี้ นะเป็นน้ำยาที่ เอาไว้ทำความสะอาดลำกล้องขมงเขม่าอะไรเงี้ย ขูดมันออกไปนะฮะ ของใหม่ครับยังไม่ได้เปิด โอเค นะฮะ บังกล้องนิดนึง โอเค ขอมีดนิดนึงใช้มีดนิดนึงเปิด สาม เสร็จแล้ว เราก็เอา นี้นะครับ จุ่มๆ เนี่ยอันนี้ไอตัวสเน็กตัวเนี้ยตัวรูปร่างเหมือนงูก็เลยรูปงู มันจะมีเนี่ยฮะฝอยขัดเหล็กอยู่เนี่ยเห็นไหม ก็จะทำความสะอาดก่อน เสร็จแล้วเราก็จะ ไอ้นี่ดิ่งเข้าไปก่อน ไปดูนะฮะ นิดนึง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเลอะห้องเราถังขยะวางไว้ก่อนนะครับ โอเคเราก็จะ เริ่มต้น ใส่นี้เข้าไปนะครับ นำทางเข้าไปก่อน โอเคโอ้ยเลอะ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  โอเคนำทางเข้าไปก่อน การทำความสะอาดปืนเพราะว่าควรจะทำทุกครั้งที่ใช้ปืน เวลาไป ใช้ปืนเสร็จแล้วเราทำความสะอาดทุกครั้ง ควรจะเอาจากด้านกว้างก่อนหรือเปล่าไม่รู้น่าจะ <laughs> เดี๋ยวใหม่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  จากด้าน ต้นลำกล้องก่อน โอเคนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ยัดยัดมา ยัด แฉะแฉะชุ่มชุ่มเหมือนกัน โอเค เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน ซื้อแล้ว ทิ้งลงไปในเครื่องซักผ้าแล้วก็ใช้ได้ใหม่ ก็เลยซื้อ หมดไป ทั้งหมดเนี่ยหมดไปห้าสิบเหรียญเพิ่งซื้อมาเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนี่ก่อนกลับบ้าน แพงมาก พยายามแย่ๆเข้าอีกนะ ทวากิ Shotgun ค่อนข้างยากนะ ถ้าดึงแล้วกลัวมันจะขาด ซื้อมั่งอีกสองเหรียญ ไม่อยากให้มันพัง โอเคได้แล้วครับเดี๋ยวคราวนี้จะเริ่มดึงละ นะฮะเริ่มดึงละ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ให้ช่วยมันนิดนึง โอเคครับ เริ่มเข้าแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำไกลๆให้ดูนะฮะ เอาใจช่วยหน่อยแล้วกัน ทำครั้งแรกพร้อมกันหมดทุกคน โอเค นี่ก็แย่ๆไปครับ ค่อนข้างยาก โอ้ ลูกปืนไม่มีฮะ หายหมดละซื้อมานานเกิน เสร็จแล้วจะไปซื้อเอา ดึงดึงยากมากแน่น ขนาดเล่นกล้ามแล้วนะ โอ้โห มีชาช่วยจริงดึงยากมาก โอ้โห สุดสุดสุด ขนาดเล่นกล้ามนะ ยังดึงยากขนาด โอ้โห แล้วคนไม่มีแรงนี่เขาทำกันยังไง โอ้โหสุดยอดมาก แหลมเลยแหลมเลยเดี๋ยวดูนะฮะว่ามันสกปรกแค่ไหน โอเค ดูนะฮะ นิดนึงนิดนึงนะ นะ นะ ไม่เท่าไหร่นะฮะ คงเพราะไม่ได้ใช้งานเลย เพื่อความชัวร์ ดึงอีกรอบ ดึงอีกรอบ นะครับ เพื่อความชัวร์ขอดึงอีกหนึ่งรอบ ยาก ยากยาก ขอเติมน้ำมันนิดนึง เติมมาไม่ต้องขี้เหนียวนะครับ ไม่ขี้เหนียวละ ไอ้น้ำมันนี่สิบสองเหรียญมั้ง โอเค โอเคได้ละโอเคโอเคโอเค ออกมาละ โอเค รอบสอง โอเคได้แล้ว จากนั้นก็เช็ด oily oily นะฮะ เสร็จละ พอเสร็จปุ๊บ ต้อง clean up ตัวปืนนี้มั่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะ แตะๆนะฮะ จะได้ clean clean ข้างในด้วย อาจจะมีขโมงเขม่า พยายาม clean ให้ได้มากที่สุดนะครับ ตรงที่มัน เป็น เหล็ก นะอาจจะโดนขโมงเขม่าอะไรเงี้ย นะฮะก็มี นะฮะ ใช้ไป ตรงที่สามารถ ทำความสะอาดได้เราก็จะ เช็ด ให้ได้มากที่สุด โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วถ้า ยังไงเราจะออกไป ชูดข้างนอกบ้านนะ ข้างดำนี่ โอเค เสร็จแล้วเราจะมาจบกันด้วยวิธี เอาขึ้นมาสูง ได้ดี เสร็จแล้วเดี๋ เต้จะ ผมจะใส่น้ำมันเข้าไป นี่เป็นน้ำมันสำหรับปืนนะครับตัว ขอเช็คละเอียด นานนิดนึงครับ นานๆทำ video ทีก็ ทนดูกันหน่อยแล้วกัน โอเค ถึงน้ำมันละ นี่ก็ เท่าไหร่สิบสองเหรียญแพง โอเคครับ โอเคครับ ใส่ ไม่ออกอ่ะ อ๋อ นึกออกละ ตัดเอาจุกมันก่อน หากรรไกรตัดเล็บนิดนึง โอเค เราก็มาทำความ ออยออยนะครับ ตรงที่ สามารถใส่ได้ ไป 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 ให้มันลื่นๆ อือฮึ แค่นี้คงพอแล้วมั้งครับ โอเคเช็ค อือฮึ ใส่ตรงนี้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมเช็ดก่อน อ่าแล้วก็ เช็ดนิดนึง มันต้องมันจะได้ไม่เยิ้มนะฮะ โอ้เรียบเรียบมากเรียบมาก โอเค ก็ประกอบกลับก็ไม่ยากนะแค่ถอดลำกล้องแบบ ใส่ฝานี่เข้าไป ก็เสร็จถือว่าเสร็จละ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะ โอเค แล้วเราก็ ปิดจุกนี่ ถือว่าเป็น เสร็จพิธีการทำความสะอาด เสร็จแล้วครับ เสร็จละ แค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ ขอบคุณที่ดูนะฮะ